แจ้งข่าวดีและเป็นข่าวด่วนสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากเพจไทยคู่ฟ้าจ่ายเงินแน่นอน เงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุ คาดว่าจะเริ่มโอนในเดือนกรกฎาคมนี้ และมีการจ่ายย้อนหลังเดือนเมษาเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาและเดือนกรกฎาคม ในส่วนของการจ่ายเงินลุ้นจ่ายพร้อมกันนะคะ ในส่วนของพี่น้องประชาชนผู้สูงอายุทั่วประเทศค่ะ ในวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 นี้ ด่วนที่สุดวันนี้ที่รอคอย 100-250 บาท นาน 6 เดือนได้ทุกคน ผู้สูงอายุผู้พิการอายุ 60 ปีขึ้นไปรับสูงสุดถึง 1,500 บาทต่อคนต่อรายเลยค่ะ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศหลังจากที่เป็นกระแสอยู่นานในเรื่องของการจ่ายเงินพิเศษ ให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศที่มีการอนุมัติจากครม.นาน 6 เดือน ซึ่งล่าสุดวันนี้นะคะ เพจไทยคู่ฟ้าออกมายืนยันชัดเจนว่า เงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุจ่ายแน่นอน โดยคาดว่าจะเริ่มโอนในเดือนกรกฎาคมนี้ จ่ายย้อนหลังถึงเดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม เดือนมิถุนายน แล้วก็เดือนกรกฎาคมถึง 4 เดือนค่ะ และในส่วนของการยืนยันครั้งนี้นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาล แจ้งการจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษเพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุรายละ 100 บาทถึง 200 บาท ตามช่วงอายุเป็นระยะเวลา 6 เดือน คือตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนกันยายน 2565 นั้น ขณะนี้นะคะ ขั้นตอนอยู่ที่การของงบประมาณหรือว่างบกลางปี 2565 จากครม.ซึ่งกรมบัญชีกลางค่ะ คาดว่าจะสามารถโอนเงินให้กับผู้สูงอายุในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ โดยย้อนหลังเป็นเงินตกเบิกทั้งหมด 4 เดือน และจะทยอยโอนอีก 2 งวดที่เหลือในรอบเดือนต่อๆไปค่ะ การจ่ายเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุในครั้งนี้นะคะ ครอบคลุมผู้สูงอายุทั้งหมดเลย อยู่ที่ 10.9 ล้านคน กรอบวงเงินอยู่ที่ 8,338 พันล้านบาท โดยช่วงอายุนะคะ 60 ปีถึง 69 ปี รวมเป็นเงิน 700 บาท 70 ปีถึง 79 ปี รวมเป็นเงิน 850 บาท 80 ปีถึง 89 ปี รวมเป็นเงินอยู่ที่ 1,000 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไป รวมเป็นเงินอยู่ที่ 1,250 บาทต่อคนต่อราย ถ้ามีการจ่ายย้อนหลังทั้งหมด 4 เดือน ก็จะได้รับตั้งแต่ 600 ถึง 1,000 บาทต่อคนต่อรายด้วยเข้าไป เติมผ่านในส่วนของบัญชีธนาคารให้ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุด แจ้งชัดจ่ายแน่นอนผู้สูงอายุเตรียมเฮพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ